นะมันท้าทายมันท้าทายพี่ว่ะใจมันได้มาไหนจะเอาตัวอะไรพิมพ์มาแต่พี่ไม่มีรูนนะดิเราท้าฟอร์เรนพี่เหรอ เฮ้ย อ้าว อะไรอ่ะ มาเพนก็มา ตัวอะไรก็มา แล้วฮิวด้วย มาตัวอะไรก็ได้อยู่ที่ใจล้วนๆ rune ไม่ต้อง rune ไม่ต้องอยู่ที่ใจ ทำอะไรจะเก็บอ่ะอ่ะเน็ตเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีกด ไปไหนไปไหนมานี่ดิ เฮ้ยพี่มีฮิวนะเว้ยเฮ้ยมีฮิวนะเว้ย ไม่ง่ายไม่ง่ายบอกเลยจะมากิน Grakk พี่ ว้าว มันนี่ดิไม่ง่ายนะนี่ดูดปล่อยมือด้วยเป็นไง ดูดปล่อยมือด้วยเฮ้ยเอ้ยตายนะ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 เอ้ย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 อย่าเห็นว่า Grakk มันเป็นแค่ support นะ Grakk มันไม่ได้ sup นะเว้ยมันคือ assassin มันเริ่มแรงมันเริ่มแรง เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ามันบอกตัวพี่โกงอะไรวะ ดูดปล่อยมือด้วยเอ้ยดูดปล่อยมือด้วย มันบอกว่าพี่โกงว่าพี่เม็ดส้มบ้าหรือเปล่า มันบอกพี่โกง <laughs> พี่ไม่เอา flicker มาหรอกถ้าพี่เอา flicker มานะไส้แตก โอ้เก็บเลือดอ่ะเก็บเลือดอ่ะ มานี่ดิ ว้า น้องบอกว่าพี่ออกของ sup ทำไมห้ามออกเหรอพี่ขายทิ้งให้ก็ได้อะไรวะมีสั่งห้ามออกของ sup ด้วยเดี๋ยวเอาเพนมาเจอ Grakk บอกห้ามออกของ sup เจอ Grakk เวทเดี๋ยวเจอ Grakk เวททำไมคนอื่นดึงเบาก็พี่เม็ดส้มอ่ะพี่เม็ดส้มพี่ก็ดึงแรงเดี๋ยววะ เดี๋ยวดูฮิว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 เฮ้ยมันหนีมันหนีโอ้ มันหนี โอ้ โอ้ยังไม่ได้ฮิวเลยมันหนีทุเรศว่ะพี่สอน Grakk แรงๆหน่อยไม่สอนไม่สอนเอ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะและอย่าหนีนะห้ามหนีห้ามหนี อย่าหนีนะอย่าหนีนะ โอ้ยนิดนึงระเบิดไปดิระเบิดระเบิดระเบิดไป โอ้มันแรงมันแรงมันแรง นั่นน่ะ เฮ้ยมันเริ่มแรงมันเริ่มแรงมันเริ่มแรง เฮ้ยเฮ้ยใจมันได้ว่ะใจมันได้ถือว่าใจมันได้ยอมเถอะยอมกูเถอะกูขอร้องแล้วยอมกูเถอะจะตีป้อมยังไงวะยอมเถอะยอมกูเถอะ ดูแม่งจะตีป้อมยังไงเนี่ยพี่จะบอกว่ามันเป็นคนแรกที่พี่จะเล่น 1-1 ด้วยนะเนี่ยคือปกติพี่ก็จะไม่ 1-1 นะ